วันนี้วันตรุษจีนเอาเชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้เซนเจียยูอีซินี่มาใช้นะครับ ให้พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร เจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เฮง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 
อ้าวอ้าวเอาทีนี้ท่านสสให้เอาลองเว้ามาบังดูครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับซินซินเจียยูอีซินนี้ฮวดไช้สวัสดีปีใหม่ของไทยจีนและพี่น้องไทยใหม่ยวนนะครับ
บอกชื่อนามสกุลนำแน่ท่านสส
เอา
พูดเลยพูดเลย
ครับผมดรอภิชาติติรสวัสดิชัย
เออเออ
สสสกลนครเขตหนึ่ง
เออ
ก็ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับพี่พี่น้องชาวไทย ชาวจีน ชาวยวนทุกท่านนะครับ เนื่องในเทศกาล วันขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีความสุข มากๆและสุขภาพแข็งแรง ธุรกิจเจริญร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองสืบไปครับขอบคุณมากครับ
สาธุมีแต่ระดับทางนั้นนะครับนี่เอาท่านท่านรองไกรลาชเอาให้พรหน่อยให้พรหน่อยท่านรองไกรลาช
ครับสวัสดีปีใหม่ของพี่น้องชาวจีนพี่น้องชาวเวียดครับ สินเจยูอีซิเนียว่าใช้ จุกมึงน้ำเหมย
อ่าน โอ้สิให้เฮียโอกเฮียโอกติดสายเอาโอเคครับทุกคนตรุษจีนปีนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
Chúc bà con mọi người mạnh khỏe, an phan và thịnh vượng.
อ้าวแล้วท่านนายกสงวน
Chúc mừng năm mới, chúc mừng năm mới, xin chào.
สาธุอ้าว